สวัสดีค่ะท่านที่เกิดวันอังคาร คลิปนี้เป็นการทำนายดวงการงานการเงินและความรักในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และเนื่องจากว่าคลิปนี้เป็นการทำนายดวงที่ค่อนข้างจะกว้างก็คือตั้งประมาณ หก เดือนนะคะ ตั้งแต่มกราคมไปจนถึงมิถุนายนปี หกสี่ เนี่ย ดังนั้นเนี่ยก็จะไม่ได้ทำนายละเอียดนะคะ ถ้าอยากทราบดวงละเอียดละเอียดเนี่ย เกดจะทำดวงอิงตามลัคนาราศีเอาไว้ให้ประจำเดือนอยู่แล้ว ก็ไปดูรายละเอียดแต่ละเดือนตรงนั้นได้นะคะ แต่ว่าถ้าเอาเป็นภาพรวมก่อนในช่วงครึ่งปีแรกสำหรับคนวันอังคารก็ฟังคลิปนี้ ส่วนท่านที่ถามเข้ามาว่าดูดวงประจำปีเนี่ยดูจากปีนักกษัตริย์ดี ดูจากลัคนาราศีดี หรือดูจากวันเกิดแบบนี้ดีอะนะคะ ยังไงก็ขอแนะนำให้ดูทุกคลิปเลยที่เกี่ยวกับคุณอะนะคะ แล้วก็คุณลองพิจารณาดูค่ะว่าอันไหนจะตรงกับคุณมากกว่ากัน มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เนื่องจากเป็นดวงส่วนตัว เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวค่ะ ก็ยังไงอาจจะลองดูว่าตรง ตรงกับตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยนำมาประมวล แล้วก็หาจุดที่คิดว่าคุณจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ก็แล้วกันนะคะ แต่ถ้าเกิดต้องการเรื่องราวที่เฉพาะเจาะจงก็แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ มาเริ่มกันที่ การงานการเงินกันก่อนเลยนะคะ ในช่วงครึ่งปีแรกของปี หกสี่ เนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อยสำหรับชาววันอังคาร เนื่องจากว่ามันมีความขรุขระมีอุปสรรคเข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะคะ แล้วก็มีความอึมครึมแล้วหลายสิ่งหลายอย่างก็ยังไม่ได้ดั่งหวัง แต่ถามว่ามันแย่ขนาดโอ้โหผิดหวังขนาดหนักไหม จริงๆไม่ แต่ไอ้ตรงเนี้ยมันขึ้นอยู่กับความคาดหวังของคุณด้วย อย่างเช่นบางทีเนี่ยคุณต้องการที่ให้ผลประกอบการเนี่ยมันสูงกว่าปีที่แล้วสมมุตินะคะ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยคุณอาจจะไม่ได้ถึงจุดนั้นนะคะ แต่คุณอาจจะได้อ่ะไม่ได้แย่กว่าปีที่แล้ว เอาเหมือนเดิมเหมือนปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่เนื่องจากความคาดหวังของคุณมันสูงกว่าไง มันก็เลยทำให้คุณผิดหวัง แต่ถามว่ามันแย่ขนาดหนักไหม ไม่หรอกค่ะ มันก็ยังมีอะไรดีๆเข้ามาอยู่เหมือนกัน มีโอกาสดีๆทางด้านการงาน มีการเงินที่ยังโฟลว์พอที่จะโฟลว์อยู่ได้บ้าง เพียงแต่ว่ามันออกเป็นแนวเงินหมุนน่ะนะคะ ในช่วง อ่ะเดี๋ยวว่ากันเป็นเดือนๆไปเลย ในช่วงมกราคมนะคะ ยังมี แอคทิวิตี้ มีการทำงานให้ทำเยอะแยะมากมายนะคะ ดูว่างานเข้าเยอะ แต่ว่าไม่ได้ยุ่งเหยิงอะไรนะคะ แล้วก็บางคนก็มีการเดินทางเกี่ยวกับการทำงานด้วย เพียงแต่ว่ามันอาจจะขรุขระขรุขระ ไม่ได้ smooth มากนัก แต่มันก็สามารถที่จะทำไปได้เรื่อยๆได้นั่นแหละค่ะ ทีนี้ต่อมานะคะ ในช่วงเดือน กุมภาพันธ์ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะหมุนเงินมือเป็นระวิงเลยในช่วงเดือนนี้จะโดดเด่นทางด้านการหมุนเงินนะคะ มีเงินเข้ามาเยอะนะ แต่เงินก็ต้องออกไปเยอะ บางคนจะต้องไปใช้หนี้ที่เคยไปกู้ยืมมาแต่ปางก่อน หรือว่าบางคนอาจจะมีเรื่องของการลงทุนอะไรบางอย่างในช่วงนี้นะคะ ก็เลยเอาเงินเนี่ยเข้ามา มันมีการเงินมา พัวพันกับคุณเยอะ แต่ว่าไม่ได้ดูว่าคุณจะอัตคัดไร้ซึ่งการเงินนะ แต่มันเป็นการหมุนเงินที่มีเงินเข้าแล้วก็มีเงินออกเข้ากระเป๋าซ้ายออกกระเป๋าขวานะคะ หมุนเงินมือเป็นระวิงเลย แต่มันก็ยังดีที่มันยังมีเงินให้หมุนค่ะ อ่า แล้วพอมาช่วงมีนาคมเป็นช่วงที่ผ่อนคลายลงหน่อย หายเหนื่อยลงหน่อยแล้วนะคะ อะไรที่มันยุ่งเหยิงยุ่งเหยิงเนี่ยมันจะจางลงและในช่วงต้นปีเนี่ยมกรากุมภาเนี่ยจะเหนื่อยนะคะ แต่ว่าพอมีนาเนี่ยมันก็เริ่มจะเข้าที่เข้าทาง การหมุนเงินในช่วงกุมภาพันธ์นั้นจะทำให้ช่วงมีนาคมของคุณเนี่ยรู้สึก เอ่อ รู้ รู้สึกปลอดโปร่งมากขึ้นนะคะ จังหวะของการหมุนเงินไม่ได้เป็นระวิงขนาดแรกแล้วนะคะ ก็ ทิศทางไปได้เรื่อยๆดีขึ้น ในช่วงเมษายนก็เป็นช่วงโอกาสดีๆของคุณนะคะ บางคนมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา บางคนมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานที่ดีเข้ามานะคะ อาจจะมาพร้อมกับความติดขัด มาพร้อมกับความรู้สึกยังไม่ค่อยพออกพอใจ อาจจะไม่ได้คาดหวังว่าใช่มีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ แต่มันดันเปลี่ยนแบบนี้ แต่ถามว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มันแย่ไหม ก็ไม่ได้แย่ เพียงแต่คุณอาจจะไม่ได้ชอบมัน คุณยอมรับมันได้นะคะ เดี๋ยวพอคุณปรับตัวได้คุณก็จะรู้สึกดี มีภาพไพ่ของการเปลี่ยนแปลง แก้ไข สังคายนาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนเมษาต่อพฤษภา ช่วงเวลานี้ปัญหาหลายๆอย่างที่ประเดประดังเข้ามาคุณจะค่อยๆแก้ ค่อยๆแกะออกไป แล้วก็ค่อยๆปรับตัว ค่อยๆปล่อยวาง ยอมรับการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่เข้ามาตรงนี้ แล้วในช่วงเดือนมิถุนายนคุณจะรู้สึกดีขึ้น คุณจะรู้สึกว่า อ่ะ โอเค ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะ ปรับตัวได้แล้ว ยอมรับการเปลี่ยนแปลงแล้ว และการเปลี่ยนแปลงนี้เนี่ย โอเค มันอาจจะไม่ถึงกับขั้นที่ทำให้ชีวิตการงานของคุณก้าวหน้าโดดเด่นนะคะ แต่มันไปนำคุณไปสู่ความมั่นคง นำคุณไปสู่จุดที่เขาเรียกว่าคุณมีประสบการณ์อะ เออ ใครๆก็จะรับ รับรู้แล้วก็เห็นว่า เออ คุณเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะ แล้วคุณมีประสบการณ์ ก็จะมีคนนับถือ มีคนนับหน้าถือตา มีคนให้ความ มีเจ้านายให้ความไว้วางใจว่า เอ้ย ถ้ายื่นงานให้คุณเนี่ย เขามั่นใจว่าคุณจะทำมันได้สำเร็จ เพราะคุณประสบการณ์เยอะ อะไรประมาณนี้นะคะ คือมันอาจจะเป็นมีช่วงเวลาที่เหนื่อย มีช่วงเวลาที่ขรุขระ แต่การงานของคุณเนี่ย คุณได้แสดงฝีมือนะคะ แล้วมันก็ไม่ได้เหนื่อยตลอดเวลา มันก็มีช่วงผ่อนของมันเหมือนกันนะคะ ดังนั้นอย่าไปท้อ การเงินก็เหมือนการหมุนเยอะหน่อย แต่ว่าหมุนไปหมุนมาแล้ว มันก็มีเงินให้หมุนอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็ เอ่อ ไม่ ไม่ ไม่ถึงกับเลวร้ายขนาดหนัก แต่อย่าไปตั้งความหวังอะไรไว้สูงนะคะ ในช่วงครึ่งปีแรกของปี หกสี่ เนี่ย ถ้าชาววันอังคารตั้งความหวังสูงเนี่ย มันก็จะผิดหวังหน่อย ต่อมาเป็นเรื่องราวของความรักกันดูบ้างนะคะ ความรักเนี่ย เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม เซต ก็คือคนมีคนคุย ขอโทษค่ะ เอาคนโสดสนิทก่อน คนโสดสนิท แล้วก็คนมีคนคุยแต่ไร้สถานะ แล้วก็คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ต้องบอกก่อนเลยว่าไพ่ของความผิดหวังเนี่ย ห้าถ้วยเนี่ยขึ้นทุกเซตเลย ทั้งเซตการงานก็ขึ้น เซตของคนโสด คนมีคนคุย แล้วก็คนที่มีคู่ก็ขึ้น ดังนั้นมันอยู่ที่ความคาดหวังของคุณไพ่ใบนี้จริงๆไม่ได้เลวร้ายขนาดหนัก แต่มันเป็นไพ่ในเรื่องของความคาดหวังนะคะ คุณเรา คนเรามันก็ต้องหวังเนอะ แต่ว่าอะไรที่มันหวังสูงเกินไปบางทีมันไม่ได้นะคะ ดังนั้นคุณอาจจะต้องลดความคาดหวังของคุณมาหน่อย หรือไม่คุณก็อาจจะหวังสูงของคุณไป แต่เมื่อคุณมองดูสถานการณ์มันไม่ได้ดังหวังก็จริง แต่มันไม่ได้แย่ขนาดหนักเนี่ย คุณก็ปล่อยวางไป คุณก็จะสามารถที่จะรับได้นะคะ จริงๆไพ่ของการปล่อยวางก็ขึ้นเหมือนกันนะ เชื่อว่าเมื่อคุณ คุณหวังสูง แต่พอคุณไม่ได้มันจริงๆ คุณก็ปล่อยวางได้แหละนะคะ ทีนี้ทางด้านความรักมาเจาะคนโสดสนิทเนี่ย มองว่าบางทีเนี่ย คุณก็มีความคาดหวังว่าคุณจะได้เจอเจอกับใครบางคนที่มันเป๊ะกับคุณจริงๆ เป็นคนที่ใช่กับคุณจริงๆ แต่ว่าไอ้คนใหม่ๆที่เข้ามาเนี้ยบางทีมันก็ยังไม่ใช่ แต่ไอ้คนที่ใช่ ไอ้คนที่มันเคยใช่มันจะกลับมานะคะ ดังนั้นมันเป็นเรื่องของการที่อาจจะมีลมพัดหวนนะ สำหรับใครที่รอคอยคนรักเก่าอยู่ มีโอกาสที่จะกลับมา แล้วก็กลับมาเริ่มสานสัมพันธ์กันใหม่ มันจะเหนื่อยๆหน่อยนะคะ ในช่วงตอนกลับมาแรกๆ ในการที่จะควบคุม control ซึ่งกันและกัน ในการที่จะพยายามปรับตัวเข้าหากันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ต้องใช้ความพยายามเยอะเลยนะคะ แต่ว่ามันดูมันตัดกันไม่ขาดอะ มันดูมันอยากกลับมา ตัวเขาก็ดูอยากกลับ จึงถามว่าเขาอยากกลับมาขนาดหนักเลยไหม จริงๆตัวเขา เอิ่ม อยากกลับมาในแนวที่อยากมาเริ่มใหม่ในจุดที่คุณก็ต้องปรับด้วยนะ ไม่ใช่เขาปรับอย่างเดียวอย่างเงี้ยนะคะ คือเรามาปรับกันใหม่ทั้งคู่ ไม่ใช่เขากลับมาแล้วแบบหูเข้ามาง้อเต็มตัวเลย อะไรคุณจะต้องการอะไรก็จะเอาให้หมดประเคนให้ ไม่ใช่ทรงนั้น แต่เป็นทรงว่าเออเรากลับมาแล้วเรามาคุยกันซิ ว่าเราจะหาจุดไหนที่เราจะปรับด้วยกันทั้งคู่เพื่อมาเจอกันตรงกลางแล้วไปต่อได้ ถ้าคุณยอมปรับ ถ้าคุณยอมลดความคาดหวังอะไรบางอย่างลงมาบ้างในตัวเขา คุณมีโอกาสที่คุณจะพัฒนากับคนรักเก่าของคุณให้กลับมาเป็นคนรักใหม่ได้นะคะ สำหรับคนโสดที่รอคนรักเก่า สำหรับคนโสดที่ไม่ได้รอคนรักเก่าคนรักใหม่มีโอกาสไหมมีเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เจอแล้วถูกใจเป๊ะ คุณต้องเปิดใจค่ะ ถ้าคุณอยากมีคนรักนะ แต่ถ้าคุณไม่ได้อยากมี หรือว่าคุณไม่ได้ใส่ใจตรงนี้ คุณอยู่โสดของคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ก็อยู่ไป แต่ถ้าคุณอยากมีคุณต้องเปิดใจหน่อย กับคนที่ทีแรกคุณไม่ได้ชอบอะไร ไปสักพักหนึ่งนะคะ สักช่วงประมาณใกล้ๆกลางปีนั่นแหละ เมษา พฤษภาอะไรเงี้ย บางทีคุณจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ มีเขาอยู่ในชีวิตมันก็ชินๆดีเหมือนกันนะคะ มันก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ถ้าเขาหายไปนี่เราก็รู้สึกเหมือนโหวงๆเหมือนกันนะ อย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองเปิดใจให้เขาดู อาจจะพัฒนาได้ในช่วงประมาณกลางๆปีก็ได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ มาถึงคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ อันนี้เนี่ย มองว่ามีโอกาสพัฒนาได้เช่นเดียวกัน แต่อีกแล้ว แต่คุณต้องลดความคาดหวังลงมาหน่อย อย่างที่บอกปัญหาของชาววันอังคารในช่วงครึ่งปีแรกของปี หกสี่ คือเรื่องของความคาดหวัง คุณอาจจะตั้งความหวังว่าความรักของคุณมันจะต้องออกมาในรูปแบบนี้ทรงนี้ ถ้าพัฒนาแล้วมันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ หรือตั้งความหวังในตัวเขาว่าเขาเนี่ยอยากจะให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ลักษณะแล้วเขาก็ตั้งความหวังในตัวคุณเหมือนกันนะ อ่า เขาก็รู้สึกว่าเขาก็อยากจะให้คุณเป็นอย่างที่เขาต้องการเหมือนกันเพราะว่าทิศทางมัน มันมีเรื่องของการพยายามควบคุม control ซึ่งกันและกัน แต่มองว่ามันมีเรื่องของการปรับตัวค่ะ มันมีภาพของการปรับตัวเกิดขึ้น แล้วก็มีเรื่องราวของการ communicate กันที่เข้าใจกันได้ แต่ใช้เวลาหน่อย ตรงนี้ต้องใช้เรื่องของการเปิดใจ มันอาจจะเป็นคนสองคนที่เข้ากันไม่ได้ หรือคนสองคนที่มีปัญหาอะไรบางอย่างที่ เอ่อ คนคนเดียวแก้คนเดียวไม่ได้ มันต้องช่วยกันแก้ แล้วถ้าเกิดว่าไอ้การช่วยกันแก้ปัญหาตรงนี้เนี่ย มันไม่จำเป็นที่จะต้อง เป๊ะตามที่คุณต้องการเป๊ะนะ เชื่อว่านะคะ มาพบกันครึ่งทางแล้วเนี่ย คุณสามารถมีโอกาสที่จะพัฒนาเปลี่ยนจากคนคุยอะไปเป็นคนรักที่มีสถานะได้นะ จากคน คนคุยกิ๊กกักเนี่ยมาเป็นแฟนได้นะนะคะ ดังนั้นเป็นช่วงโอกาสดีๆของชาววันอังคารนะคะ ที่มีคนคุยอยู่แล้วเนี่ย ลองดูแล้วกัน แต่ก็ต้องขอย้ำค่ะว่ามันมีบางจุดนะที่ถึงแม้ว่าคุณจะพัฒนาได้ แต่คุณยังไม่พอใจเต็มที่นักหรอกก็ต้องอยู่ที่ว่าคุณจะรับได้ไหม ถ้าคุณรับตรงนั้นได้นะคะ ก็พัฒนาได้ สุดท้ายนะคะ เป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วนะคะ จะเป็นแฟนกันเฉยๆก็ได้ หรือว่าแต่งงานแล้วแต่สถานะเนี่ยชัดเจน ก็เป็นเรื่องของความที่ยังไม่ได้ดังหวังอีกแล้วนะคะ คนรัก คุณจะมีความรู้สึกว่าคนรักเนี่ย ไม่ค่อยหวานแหววกับคุณเลย แล้วก็ไม่ค่อยเอาใจใส่คุณเท่าไหร่ เหตุเพราะว่าดูเหมือนกับว่าเขามีเรื่องให้ครุ่นคิด เขามีเรื่องเครียดของเขา อาจจะเป็นเรื่องที่ทำงานของเขา หรือเรื่องชีวิตครอบครัวอะไรของเขาที่เป็นแบบพ่อแม่พี่น้องอะไรของเขาก็ได้นะคะ ที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่ได้มีอารมณ์ที่จะมาหวานแหววกับความรัก หรือไม่ได้มาใส่ใจคุณมากนัก แต่เขาอะก็ยังอยากจะไปต่อกับคุณ เขาถ้าเป็นแฟนกันเขาก็ยังอยากเป็นแฟน ถ้าเป็นคู่ชีวิตกันแล้ว เขาก็ยังอยากจะอยู่ในตำแหน่งคู่ชีวิตของคุณตรงเนี้ย แต่เขามีเรื่องอื่นเรื่องเครียดเยอะนะคะ ดังนั้นเนี่ยอย่าไปคาดหวังในเรื่องของความรักโรแมนติกหวานแหววตรงนี้เนี่ยมันจะได้จากเขายาก แล้วก็สถานการณ์นะคะ บางทีมีโอกาสที่จะมีปากเสียงกันเล็กน้อย แต่ไม่ได้ดูว่าหนักนะ แต่ว่ามันดูว่าการมีปากเสียงตรงนี้มันจะจบได้ด้วยเหตุผลนะคะ เมื่อ เมื่อไรก็ตามที่ใช้เหตุผลก็สามารถจบได้นะคะ แล้วก็ทิศทางที่จะดำเนินไปเนี่ยมองว่ามันจะมีช่วงขรุขระคือช่วงประมาณเดือน มีนาเมษา เอ่อ เอ่อ กุมภามีนาเมษา สามเดือนเนี้ยจะขรุขระหน่อย บางทีออกแนวถ้าเกิดว่าเป็นแฟนกัน บางทีช่วงนี้อาจจะห่างๆกันหน่อย ถ้าเป็นคู่ชีวิตกันแล้วก็ไม่ได้เลิกหรอกค่ะ แต่อาจจะ เอ่ แย่ที่สุดคือแยกกันอยู่นะคะแต่ไม่หรือไม่ก็ เอ่อเขาอาจจะต้องเดินทางไกลหรือคุณก็ได้อาจจะต้องเดินทางไปทำงานที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดที่อยู่ไกลกันเลยไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นะคะในช่วงประมาณ สองถึงสาม เดือนนั้นแต่เดี๋ยวพอเมษาเอ่อพฤษภาพฤษภามิถุนาเนี่ยก็จะดีขึ้นก็จะกลับมาสามารถที่จะมาเอ่อพันผูกสานสัมพันธ์กันได้ดังเดิมนะคะดังนั้นก็ยังถือว่าแม้อาจจะมีช่วงเวลาขรุขระบ้างแต่ก็ยังประคับประคองเอาไว้ได้นะคะแต่ว่าหนึ่งคือต้องระมัดระวังตรงจุดนี้เรื่องของความคาดหวังในตัวเขาที่คุณน่ะต้องการให้เขาเป็นเนี่ยบางทีก็เป็นไปเป็นไม่ได้แล้วมันทำให้คุณหงุดหงิดจุกจิกรำคาญใจนะคะตรงนี้ถ้าลดตรงนี้ได้ก็ไม่มีอะไรหนักหนามากนะคะ อ่านี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะของคนวันอังคารค่ะสุดท้ายนี้ท่านใดสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวเกดรับดูแบบมีค่าครูนะคะรายละเอียดแปะเอาไว้ให้แล้วเป็นลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้รบกวนเข้าไปอ่านกันก่อนและถ้าสนใจก็ค่อยทักไลน์มาเพื่อนัดคิวกันค่ะขอบคุณค่ะ